ในช่วงอาสาหามาเล่าครับรอบตัวเรานะครับยังมีเรื่องราวต่างๆนะครับที่น่าสนใจอีกมากมายครับและวันนี้ครับในช่วงอาสาหามาเล่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
รักโลก รักพลังงาน ด้วยไบโอดีเซลครบวงจรกับ บี ซี จี โมเดล โครงการทิพยสืบสาน รักษาต่อยอด นวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ สิบเก้า วิกฤตพลังงาน เป็นอีกหนึ่งวิกฤตสำคัญ ที่เป็นผลพวงจากสงครามรัสเซียและยูเครน ส่งผลกระทบให้ทั่วโลกเกิดวิกฤตการขาดแคลนพลังงาน และค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น ทิพยสืบสาน รักษาต่อยอด นวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ สิบเก้า โดยบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน และองค์การภาคี ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน มูลนิธิประเทศไทยใสสะอาด สำนักโครงการและจัดการความรู้ โอ เค เอ็ม ดี กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมนักเรียนเก่า เอ เอฟ เอส ประเทศไทย และมูลนิธิทำดี นำครูอาจารย์ และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่สนใจลงพื้นที่ทำกิจกรรม ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โครงการโรงงานสกัดน้ำมันพืช และผลิตไบโอดีเซลครบวงจร จังหวัดเพชรบุรี
วันนี้เราได้เดินทางมาถึงครั้งที่ สิบเก้า ในโครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชา เราได้ไปเยี่ยมชมความคิดหลักการที่ทรงงานไว้ที่โรงงานสกัดน้ำมันพืชและผลิตไบโอดีเซลครบวงจร ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ โครงการของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะโฟกัสไปที่ดินน้ำลมไฟ แล้วในนั้นก็จะมีเรื่องของความยากจนของประชาชน ที่ไหนน้ำแห้ง ที่ไหนดินเลว พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านทรงไปซื้อไว้ แล้วทรงพัฒนาฟื้นฟู จนกระทั่งกลับมามีประสิทธิภาพประสิทธิผล นี่คือความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่เพียงแต่ทรงคิดกับทรงทำเท่านั้น แต่เกิดผลสำเร็จแล้วในทุกโครงการเลยนะคะ
หนึ่งในโครงการที่ได้ถูกคัดเลือกอยู่ในหนังสือเดินทางตามรอยพระราชา จัดทำสรุป เก้า เส้นทาง แปดสิบเอ็ด แหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา และการถอดพระอัจฉริยภาพ จอมปราชญ์แห่งพลังงาน ทรงสนใจพระทัยในเรื่อง การศึกษาการนำน้ำมันปาล์มไปใช้แปรรูปเป็นน้ำมันไบโอดีเซล และได้ให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สร้างโรงสาธิตสกัดน้ำมันปาล์ม และที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชดำริ ให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา ประสานกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดทำโครงการเกี่ยวกับปาล์มน้ำมัน และพืชพลังงานทดแทน เพื่อเป็นสถานที่สำหรับใช้ในการศึกษา ทดลอง วิจัย และพัฒนาพลังงานทดแทนจากพืชและไบโอดีเซลจากการปฏิบัติจริง เพื่อเป็นตัวอย่างการเรียนรู้ และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตพลังงานทดแทน เพื่อเป็นตัวอย่างการเรียนรู้ และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตพลังงานทดแทนการสกัดน้ำมันพืชแก่ชุมชน และเพื่อทดสอบการปลูกน้ำมันปาล์มในพื้นที่แห้งแล้ง
ผมก็มาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบและพัฒนาวิจัยโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มขนาดเล็ก ซึ่งเป็นโรงงานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นพระราชดำริให้พวกผมพัฒนาโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มขนาดเล็ก แล้วก็ที่โรงงานแห่งนี้เนี่ยเราก็มีหม้อทอดสุญญากาศขนาดเล็กขนาด เจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อต่อหม้อนะครับ ก็เป็นการทอดสุญญากาศที่เป็นการสกัดน้ำมันปาล์มที่ไม่มีน้ำเสียนะครับ แล้วก็ได้ต่อยอดไปถึงขั้นที่ว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยทำจากกากน้ำตาลหรือว่ามันสำปะหลังนะครับ เป็นผลสำเร็จนะครับ เราก็สามารถจะผลิตไบโอดีเซลจากวัตถุดิบในประเทศได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
และทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่าด้วยพระอัจฉริยภาพของพระเจ้าอยู่หัวนะฮะสามารถที่จะพลิกฟื้นผืนดินนะครับที่แห้งแล้งเป็นดินแดงแล้วก็เป็นดินกันดารนะครับสามารถที่จะปลูกเป็นปาล์มได้ยังสามารถที่จะผลิตนะครับ พืชนะครับให้กลายเป็นน้ำมันนี่คือส่วนหนึ่งของพระอัจฉริยภาพที่ยิ่งใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับก็เป็นตัวอย่างของโครงการตามรอยพระราชาครั้งที่สิบเก้านี้ครับแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับครูอาจารย์พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ผู้บริหารองค์กรทุกท่านนะครับที่สนใจที่อยากจะเรียนรู้นะครับโครงการตามรอยพระราชานะครับในครั้งต่อไปนะครับเราจะจัดในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่จังหวัดพิจิตรครับแล้วก็เชิญติดตามนะครับที่ Facebook ตามรอยพระราชาหรือ Facebook ของมูลนิธิธรรมดีครับ